โอเคนะคะ สวัสดีนะคะ อ่าวันนี้ บ้านก็ในตัวบ้านนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็ส่งบ้านนะคะ ส่งบ้านช่างก็ส่งบ้านให้วันนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็มาดูรอบบ้านกันนะคะ เราก็มาดูรอบบ้านนะคะ เดี๋ยวดูรอบบ้านเสร็จเราก็จะเข้าไปดูในบ้านกันพร้อมๆกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็เหลือแต่ที่เหลือแค่ปรับดิน ปรับดินให้มันให้มันสูงระดับระดับพื้นกระเบื้องที่ปูออกมานะคะ อันทาสงทาสีก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะพาดูรอบๆบ้านกันโดยภาพรวมนะคะ โดยภาพรวมเราก็จะให้ดูรอบบ้าน อันนี้ก็จะเป็นหลังบ้านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหลังบ้านที่เหลือไว้ข้างหลังนี่ก็คือจะเอาเป็นห้องซักล้างเผื่อเราอยากทำครัวข้างนอกนะคะ คือทำอาหารข้างนอกนะคะ เราอยากทำอาหารข้างนอกเราก็สามารถที่จะมาทำตรงนี้ได้เลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นหลังบ้าน อันนี้ก็จะเป็นหลังบ้าน หลังบ้าน ทางทิศตะวันตกทิศตะวันออกนะคะจะเป็นประมาณนี้เลยนะคะนี่จะเป็นข้างบ้าน ข้างบ้านก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ข้างบ้าน ก็เหลือแต่ปรับดิน ปรับดินสวนให้มันเท่ากัน อันนี้ก็จะเป็นอีกข้างบ้านฝั่งทิศตะวันออกนะคะ อันนี้เราก็เก็บภาพข้างบ้านมาให้ดูก่อนนะ ก็จะอยู่ประมาณนี้เลยนะคะ อยู่ประมาณนี้เลยเข้าไปมา หน้าบ้านนะคะ หน้าบ้าน อันนี้เราใส่เป็นน้องเหลืองนะคะ ส่วนตัวนะคะ เราชอบสีเหลืองกันนะคะ เราถึงใส่สีเหลืองตกแต่งหน้าบ้านนะคะ เอาน้องเหลืองเข้าไปใส่ นะ แล้วแต่คนชอบนะคะ แล้วแต่คนชอบนะ ชอบแบบไหนเราก็สร้างแบบนั้นนะคะ อันนี้คือเราก็สร้างตามที่เราชอบสไตล์เราชอบแบบไหนเราก็สร้างแบบนั้นนะคะ ทุกคนก็ส่วนตัวก็ชอบไม่เหมือนกันเนาะ ชอบแตกต่างกันไป แล้วเราก็จะ มาเข้าในตัวบ้านกันนะ เราจะเข้ามาพามาดูในตัวบ้านกัน นะแอนแอน ก้าวแรก ก้าวแรกอยู่แล้วขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ก้าวสองอยู่แล้วขอให้ร่ำรวย ร่ำรวยทรัพย์สินเงินทอง เงินทองไหลมาเทมา ก้าวสาม รวยเงินรวยสุขภาพ ไม่ว่าจะทำธุรกิจการงานสิ่งใดก็ขอให้ร่ำรวย อยู่แล้วเป็นสุข อยู่เย็นเป็นสุข นะคะ ขอให้อยู่แล้วเป็นสุข นี่เลยค่ะ ก็ประมาณนี้เลย เข้ามาก็จะเจอนะคะ จะเจอ ไฟ ไฟเพดานเขาจะมีอยู่สอง โคมไฟจะมีอยู่สอง สอง สองหลอดนะ แต่เรา พอเข้ามาเราก็จะมาเจอ เจอนี่เลย เราทำฝ้าหลุมแค่ แค่ แค่หลุมข้างๆนะคะ เปิดมาแล้วก็เจอหลอดไฟ โคมไฟสองดวงนะคะ แล้วก็มีบานสไลด์ ข้างฝาผนังสามดวงนะคะ เพื่อความสวยงามเอาไว้วางต้นไม้ก็ได้ วางรูปภาพก็ได้นะคะ เออแล้วก็เดินเข้ามา ตรงนี้ห้องตรงนี้ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นอ่าเราจะเอาหรือเป็นห้องเอาโซฟามาใส่นะคะเผื่อจะนั่งดูทีวีตรงนี้นะคะ อันนี้ จะเป็นห้องห้องนั่งเล่นเล็กๆนะคะ ห้องรับแขกนะแต่แต่คือไม่ได้กั้นนะคะ มันก็จะอยู่โซนเดียวกันเนาะ แล้วก็มานี่ก็เป็นห้องครัวเลยนะคะ ห้องครัวก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ห้องครัวเราก็จะอยู่ประมาณนี้เลย เราตู้ห้องครัวเรา ไม่ไม่มีที่ติดนะคะก็คือ อ่ามันติดหน้าต่างเนาะเราก็ย้ายตู้มาได้แค่ตู้อันนี้อันนึงแล้วก็ตู้คู่นี้คู่หนึ่ง แล้วก็ตู้เดี่ยวตู้เดี่ยวอีกตู้หนึ่งเราจะหาไอ้ไอ้อะไรมาใส่ให้มันพาดกันนะแต่ยังมันไม่เสร็จมันจะเป็นงานเพิ่มอีกอีกอีกหนึ่งนะคะ ก็คือเรา ตู้ข้างล่างนี่ก็ตู้ครัวนี่เราก็เป็นงานเพิ่มนะคะ งานเพิ่มนะเนี่ย อ่าเป็นงานเพิ่มเพิ่มเพิ่มตู้เนี้ยขึ้นมาอีกหนึ่ง ฝั่งเนี้ยแล้วก็เพิ่มตัวนี้ขึ้นมาอีกหนึ่งนะคะ เพิ่มตรงนี้ขึ้นมาอีกหนึ่งตู้เนี้ยเราก็เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งนะคะคือคือเราเราไม่สามารถที่จะทำ เอ่อ ทำได้นะคะคือเราไม่สามารถที่จะ เอาตู้มาใส่แบบเรียงกันได้เพราะว่ามันติดมันติดเครื่องดูดอากาศดูด อากาศเนาะมันติดเครื่องดูดอาหารดูดกลิ่นเนี่ยมันมันมันไม่สามารถที่จะติดตู้ได้นะคะ เพราะว่ามันติด ติดเครื่องดูดจนเกินไปนะคะ เตาแก๊สเราก็จะมีสองหัวเนี่ยบางทีเราจะเอาอันนี้มาใส่เนี่ยเดี๋ยวเอาเอาเอาเป็นเพดานมามาตีให้เพื่อเราที่จะวางของได้อีกหนึ่งนะคะเพื่อที่จะวางของได้อีกเพราะว่า เราจะวางอุปกรณ์ได้อีกหนึ่งนะก็เป็นซิงค์ล้างถ้วยล้างชามเนาะ ที่เป็นซิงค์ นี่ก็จะเป็นตู้ ใส่ของนี้เลย เปิดวับอืม เงี้ย เนาะ โอเค ตู้นี้บางทีเราก็อาจจะเป็นใส่เป็นพวกแก้ว นะคะพวกแก้วพวก อะไรเนี่ย จะเป็นอย่างนี้เนาะ ปิดกึ๊บอืม ก็ปิดปึ๊บ สวยนะตู้นี้แต่แพงมากเลยเนี่ย อันนี้ก็เป็นกระเบื้องกันกันเปื้อนนะ ห้องครัวนี่สวยโอเคอยู่นะ อืม อะไรเนี่ยมันพุดเส้นออกไม่ได้ใช่ไหม พุดได้อยู่นะ เนี่ย สวยอยู่นะ ก็จะภาพรวมๆแล้วก็จะประมาณนี้เนาะเพราะว่าเราถ้าเราใส่ตู้เป็นเป็นแนวแถวแถวเดียวเลยมันจะสวยมากเลยนะคะครัวแต่มันติดมันติดอยู่ที่หน้าต่างนะคะมันติดที่หน้าต่างเราใส่ไม่ได้เราก็ได้ใส่อยู่แค่นี้ เนี่ยอืม ใส่อยู่แค่นี้ แล้วเราก็มาดูห้องน้ำกันมั่งนะคะ อ่าก่อนที่เราจะดูห้องน้ำเรามาดูห้องนอน เรามาดูห้องนอนหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นห้องนอนหนึ่งนะ เราก็ยังเฟอร์นิเจอร์เรายังไม่เต็มนะเรามีแค่เตียงเรายังไม่มีที่นอนเราก็เอาเตียงเข้ามาใส่ก่อนวันนั้นไปเตียงมันลดราคามันชุดเนี้ยมันลดราคาเราก็เลยเอามาไว้ก่อนเนาะ เราจะมีอยู่แค่เตียง เฟอร์นิเจอร์เตียงนะคะที่นอนเรายังไม่เอาเข้านะ นี่ก็จะได้ตู้ตู้เสื้อผ้าใบใหญ่ ใบหนึ่งเตียง ต่างหลังหนึ่งแล้วก็ไอ้นั่นตู้ เครื่องแป้งนะคะหลังหนึ่งแล้วก็เนี่ยนะคะ เราก็จะได้มาอยู่ประมาณนี้ แผนให้ดู นะคะ นี่คือห้องนอนหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะมาเข้าห้องน้ำกันห้องน้ำอยู่ที่ไหนห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะคะห้องน้ำอยู่ตรงนี้เลยแล้วเราก็จะเปิดห้องน้ำไป เปิดมาห้องน้ำมันอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วมีเครื่องดูดอากาศตรงด้วย อันนี้เราห้องน้ำของเรา อันนี้ห้องน้ำหนึ่งนะคะ ห้องน้ำหนึ่งก็จะเป็นประมาณนี้ห้องน้ำหนึ่งจะใหญ่กว่าห้องน้ำสอง จะกว้างนะคะคือเมตร เมตรห้าสิบ นะห้องน้ำหนึ่งจะกว้างอยู่เมตรเมตรห้าสิบนะ เมตรห้าสิบ กว้าง ความยาวก็อยู่ที่สามเมตร ความยาวก็อยู่ที่สามเมตรเลยห้องอาบน้ำหนึ่งเมตรอันนี้หนึ่งเมตรแล้วก็มานี่หนึ่งเมตรนะ อันนี้ตู้นี้มันจะใหญ่กว่า ตู้ อันนี้ก็สำหรับเก็บของเก็บ เครื่องไอ้นี่ต่างๆเนาะ อะไรเนาะนี่ฉีดโอ้ยเขาฉีดน้ำ ไอ้นี่เลยนะเนี่ย โอ้เขาล้างอะไรเนี่ย มันเป็นยังไง เออ เขาฉีดน้ำเปียกเขาไม่เห็น เออ ฉีดน้ำเปียกไปนิดนึงนะอันนี้เลยนะอืม มันเป็นยังไงนะ